สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคย คลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดาวพฤหัสที่จะโคจรย้ายราศีในวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีกัน หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก กันยาถึง สิบห้า ตุลานะครับ หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกัน แต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีกันอย่างที่ท่านเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณ มีข้อดีข้อเสีย มีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง หากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้อง ไม่ผิดพลาดอีกต่อไป ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีกัน ตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสจะโคจรย้ายเข้าสู่ในเรือนลาภะจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันจะเป็นอย่างไร เรามาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันครับ ดาวพฤหัสมาจากสองเรือนสำคัญก็คือ หนึ่ง เรือนพันธุกับ สอง เรือนปัตตนิพันธุแปลว่าทรัพย์สินของมีค่าต่างๆ เช่น บ้าน รถยนต์ ที่ดิน คอนโด เป็นต้น กับเรือนปัตตนิแปลว่าคู่ครองคนรัก แปลว่าเรื่องการลงทุน ฉะนั้นใน สองสาม เรื่องนี้จะมีโอกาสที่คุณจะได้มันมา เช่น อยากซื้อบ้าน อยากซื้อรถ อยากซื้อที่ดิน อยากซื้ออสังหาริมทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆ ในกรอบระยะเวลา สอง เดือนกว่า ก็มีโอกาสที่จะได้ หรือถ้าจะให้ญาติผู้ใหญ่ของเราช่วยเหลือ support ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ในช่วงระยะเวลานี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือเช่นกันนะครับ หรือเรือนพฤหัสก็มาจากเรือนปัตตนิ ปัตตนิแปลว่าคู่ครองคนรัก ถ้าคุณมีแฟนมีคู่ตอนนี้ก็อาจจะ happy ending มีคู่ครองเหมือนมีโชคมีลาภได้ อะไรทุกสิ่งทุกอย่างจากคู่ครองคนรักนั่นเอง แต่ถ้าคุณยังโสดยังไม่มีใครก็อาจจะมีโอกาสที่จะเจอใครบางคนที่ถูกอกถูกใจถูกชะตา มีโอกาสได้คบหากันได้สานสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน คนโสดมีโอกาสได้พบ ได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจ แล้วก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์อย่างแน่นอน ฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีกันตอนนี้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ ฉะนั้นถ้าท่านเกิดราศีนี้ชมคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดหัวใจกดแชร์ กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับ ขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่ง ในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่านหนึ่งคำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบ เพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญ เพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิด เข้าใจปีเกิด เข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิด เข้าใจผิดหมด ฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้ว ท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้อง เพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่า ท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับ ฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงแปดโมง สองชั่วโมงเต็มๆ คุณจะได้รับข้อมูลคำทำนาย ตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพ เพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า ยี่สิบ ปี สามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจน ตรงไปตรงมา ไม่เดา ไม่เมค ไม่มั่ว ไม่อวยด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้ หกโมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ